สำหรับท่านไหนนะคะ ที่รอรองเท้าเด็กล็อตใหม่อยู่ตอนนี้มาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะจะมี 2 ประเภทนะคะ แบบที่ร้านแยกเอาไว้แล้วที่เป็นเกรดหัวแล้วก็รองหัวเด็กนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะสำหรับท่านไหนนะคะ ที่อยากคัดรองเท้าเกรดหัวด้วยตัวเองนะคะ ที่ร้านก็จะแยกโซนเอาไว้นะคะ แต่สำหรับท่านไหนนะคะ ที่ต้องการคัดหัวด้วยตัวเองนะคะ ก็จะมีขั้นต่ำในการเปิดกระสอบนะคะ ถ้าท่านไหนสนใจแบบไหนเนี่ยก็ทักสอบถามละเอียดเข้ามาทางลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือว่าทางแชทได้นะคะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างคร่าวๆกันนะคะ ว่ารองเท้าเด็กเกรดหัวของที่ร้านเราจะเป็นประมาณไหน แล้วก็รองเท้าเกรดรองจะเป็นประมาณไหนกันค่ะ อย่างด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นตัวหัวนะคะ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ กองนี้นะคะก็จะเป็นเกรดหัวเด็กนะคะ แล้วก็โซนรองหัวนะคะ แล้วก็สำหรับท่านไหนนะคะ ที่อยากเปิดกระสอบนะคะ อย่างในกระสอบนี้นะคะ ก็จะมีตัวหัวแล้วก็ตัวรองนะคะ เป็นกระสอบละ100คู่ค่ะ ถ้าท่านไหนอยากคัดนะคะ คัดได้ค่ะ แต่ว่าต้องตกลงจำนวนนะคะ 60 คู่ขึ้นไปคู่ละ 190 บาทค่ะนี่จะเป็นตัวอย่างกระสอบที่พร้อมคัดนะคะ ในกระสอบนะคะจะมี 100 คู่นะคะ ต่อกระสอบค่ะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันนะคะว่าจะประมาณไหน ตัวนี้คละนะคะ ทั้งตัวเกรดรองแล้วก็เกรดหัวนะคะ อันนี้ให้อิสระคุณลูกค้าเลือกได้เต็มที่นะคะ แต่ว่าต้องตกลงขั้นต่ำกันนะคะ ที่ 60% ประมาณนี้ค่ะคร่าวๆ
รองเท้าทุกคู่จะเป็นแบรนด์ล้วนนะคะ ไม่มีตัดส้น ไม่มีแกะลาย ไม่มีพื้นตายนะคะ ถ้าสนใจยังไงนะคะ ก็แวะเข้ามาได้ค่ะ ร้านอยู่ที่รามอินทราซอย 4 อยู่ที่กรุงเทพนะคะ แต่ถ้าหากท่านไหนสนใจรับเฉพาะเกรดหัวสุดอย่างเดียว หรือเกรดรองหัวอย่างเดียวก็สามารถแจ้งได้นะคะ ที่ร้านก็จะแยกสต็อกสำหรับจัดส่งเอาไว้ค่ะ
สำหรับเกรดหัวนะคะ ตัวนี้นะคะที่ร้านก็จะแยกไว้แล้วนะคะสำหรับตัวที่เป็นเกรดหัวเลย อันนี้ก็สะสมอยู่ที่ 190 นะคะสำหรับตัวรองเนี่ยจะอยู่ที่ 130 ค่ะ ตัวนี้ขั้นต่ำ50 คู่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าจะเปิดกระสอบนะคะ จะเป็น 60% ขึ้นไปค่ะ พื้นเดิมไม่มีแกะลายไม่มีตัดส้นนะคะ เป็นแบรนด์ทุกคู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวหัวแล้วก็ตัวรองนะคะ ท่านไหนนะคะสนใจมีจัดส่งนะ หรือถ้าเกิดว่าอยากมาดูสินค้าจริงหน้าร้านอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ คัดได้นะคะ คัดได้แต่ว่าอย่างที่แจ้งนะคะ ก็จะมีตกลงจำนวนนะคะ 60% ขึ้นไปค่ะ นี่ค่ะ พื้นเดิมๆเต็มๆไม่มีแกะกรีดลายไม่มีทำพื้น ไม่มีพื้นตายนะคะ รองเท้าเด็กค่ะ ประมาณนี้เลยนะ สภาพน้องดีมากค่ะ เกรดหัวก็จะมีประมาณนี้นะคะ หลักๆก็เป็นพวก Nike Adidas นะคะ New Balance มีนะ โอนี้อะไรแบบนี้มีนะคะ พอดีอันนั้นแยกโซนสีส่วนอันนี้นะคะสำหรับท่านไหนนะคะ พี่ท่านไหนเนี่ยชอบสีขาวล้วนก็แจ้งได้นะคะ ถ้าสมมติอยากได้เกรดหัวแล้วแบบขาวล้วน สั่งได้นะคะ โทษค่ะค่ะ ประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ขั้นต่ำ50 คู่นะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นตัวรองหัวนะคะ เดี๋ยวสินค้ามาเรื่อยๆนะคะทยอยมานะ ความแตกต่างนะคะ ระหว่างหัวกับตัวรองนะคะหนึ่งเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวรุ่นนะคะของรองเท้าสองนะคะ จะเป็นสภาพค่ะ ไม่ได้หมายความว่าในเกรดนี้สภาพไม่ดีนะคะ แต่ว่าบางทีนะคะ อย่างรุ่นนะคะ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆนะคะ อย่างเช่นตัวนี้เนาะถ้าเกิดสภาพดีเนี้ยบเลย ก็จะอยู่ในเกรดหัว แต่อย่างคู่นี้นะคะ มันจะสึกนิดนึงนะคะ ก็จะตัดลงมาเป็นตัวรองนะคะ รุ่นใหม่ในนี้มีนะ แต่ว่าก็ตามที่แจ้งนะคะ สภาพมันขึ้นอยู่กับราคาด้วยนะ สภาพแบบดีๆเนียบๆเลยมีไหมมีนะคะ นี่ ไม่ได้ตัดโซ่ทำพื้นเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ตัวรองนะ ถ้าท่านไหน อยากได้แบบเกรดกลางๆ ราคาไม่แรงมาก แต่ว่าเป็นแบรนด์ทุกคู่สภาพดีก็เกรดนี้เลยนะคะ ตัวรอง 130 เป็นแบรนด์ทุกคู่เช่นกันค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็สำหรับท่านไหนนะคะ ที่สนใจสตั๊ดแล้วก็ร้อยปุ่มนะคะสำหรับของเด็กนะคะมีนะคะ ชุดนี้พร้อมส่งเนาะมีเท่าไหร่อ่ะ ชุดนี้มี 60 คู่นะคะเมียวขออนุญาตขายเหมานะ ถ้าท่านไหนสนใจนะคะ ทักแชทเข้ามาได้นะคะ อันนี้พร้อมส่งนะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็น สนใจยังไงก็ติดต่อทางช่องทางนี้ได้นะคะ หรือว่า จะเป็นแบบแอปเขียวหรือว่าแอปฟ้านะคะ ทางนี้ก็ได้เลยนะคะ หน้าร้านอยู่ที่รามอินทราซอย 4 นะ ถ้าเกิดว่าท่านไหนสนใจเนี่ยก็แวะมาได้นะคะ รองเท้าผู้ใหญ่ก็มีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหัวหญิง หัวชายมีเช่นกันค่ะ ตอนนี้ก็หัวชายเข้าแล้วนะ มีทั้งหัวชาย หัวหญิงเข้ามานะคะ เดี๋ยวน่าจะประมาณพรุ่งนี้หรือว่า วันพฤหัสนะคะ อาจจะมารีวิวเกรดหัวชายหรือหัวหญิงอีกทีนึงค่ะ ถ้าพรุ่งนี้รีวิวไม่ทันยังไง หรือว่าเมียติดธุระก็อาจจะเป็นวันถัดไปนะคะ อันนี้ตัวเด็กนะ ประมาณนี้เลยค่ะ ถ้าชอบ footlongshoes ชอบรองเท้ามือสองยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง ฝากกดติดตามเพจ ฝากกดติดตามร้านของเราเอาไว้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็จอแดน SB มีพร้อมส่งนะคะ หัวชายหัววิ่งมีพร้อมส่งนะคะ